สวัสดีครับ พบกับนิวัฒน์ พัวแสงจากช่องเซลจืดเซลสายแคมปิ้งกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมางานเปิดตัว Mazda BT 50 นะครับ วันนี้เอามาโชว์อยู่ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ แล้วก็ข้างในอีก 2-3 ตัว ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ
ต้องขอขอบคุณบริษัทมาสด้าวัฒนายนต์อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น และผู้จัดการจอร์จเบอร์โทร 0815444789 หากสนใจโปรโมชั่นดีๆ แคมเปญดีๆ สามารถโทรสอบถามได้ที่ผู้จัดการจอร์จเลยนะครับ สำหรับรุ่นแรกจะเป็นรุ่น Standard Cab นะครับ ราคาอยู่ที่ 553,000 บาท มีเกรดเดียวนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1.9 นะครับ 150 แรงม้า 350 นิวตันเมตร ไฟหน้าเป็นแบบ LED Projector ซึ่งให้ทั้งความสว่าง ความร้อนน้อย กินไฟต่ำ และอายุการใช้งานยาวนานนะครับ สำหรับเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ สำหรับกระจกรุ่นนี้จะเป็นกระจกมือหมุนใช้งานง่าย มีช่องวางแก้วน้ำรักษาความเย็น พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย power ปรับระดับได้ 4 ทิศทาง ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ส่วนเบาะจะเป็นเบาะหนังไวนิลแยกพับได้ 40-60 นะครับ ระบบเบรกมาพร้อมกับระบบ ABS BA และ EBD ช่วยให้เบรกได้อย่างมั่นใจปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ยางมาพร้อมกับขนาดยาง 215/70 R15 ไฟท้ายออกแบบใหม่สวยงาม แต่ว่าไฟท้ายไฟเบรก ไฟถอยและไฟเลี้ยวยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะครับ สำหรับรุ่นต่อไปจะเป็นรุ่น Freestyle Cab 1.9C High Racer มาพร้อมกับไฟหน้า LED Projector แต่ว่าไฟ Daylight ยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ ไฟตัดหมอกจะเป็นแบบ LED Projector เช่นเดียวกัน เครื่องยนต์เป็นแบบ 1.9 150 แรงม้า 350 นิวตันเมตร รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบเบรก ABS BA และ EBD ช่วยให้เบรกได้อย่างมั่นใจแม้ขณะบรรทุกหนัก มาพร้อมกับยางขนาด 255/65 R17 ล้อแม็กขนาด 17 นิ้ว ที่บริเวณฐานของกระจกมองข้างจะเป็นสีดำด้านนะครับ และเนื่องจากรุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้น จึงไม่มีบันไดข้างมาให้นะครับ แผงประตูหรูหราด้วยวัสดุบุนุ่มแบบซอฟต์ทัช กระจกและกระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้า ระบบปรับระดับสูงต่ำของไฟหน้าด้วยไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมปรับระดับได้4ทิศทาง เครื่องเสียงรองรับ CD MP3 USB และ AUX ระบบเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ประตูเปิดปิดแคปใช้งานง่ายเบาแรง ที่วางแขนจะไม่มีช่องแอร์หรือช่องจ่ายไฟนะครับ ลำโพง 6 ตำแหน่งพร้อม Live Surround ในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำลายสปอร์ต รุ่นนี้จะไม่มีกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอยนะครับ ไฟท้ายออกแบบใหม่ แต่ว่าไฟท้าย ไฟเบรก ไฟเลี้ยว และไฟถอยยังเป็นหลอดไส้อยู่เหมือนเดิม สำหรับรุ่นต่อไปจะเป็นรุ่น DBL 1.9 SP High Racer Gear Auto 6 Speed โดยในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับไฟหน้า LED Projector ไฟ Daylight แบบ LED Signature และไฟตัดหมอกแบบ LED Projector เช่นเดียวกัน ในส่วนของเครื่องยนต์จะเป็น 1.9 150 แรงม้า 350 นิวตันเมตร ระบบเบรกมาพร้อมกับระบบ ABS BA EBD ช่วยให้เบรกได้อย่างมั่นใจ ในส่วนของยางจะมาพร้อมกับยางขนาด 265/60 R18 ล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว กุญแจเป็นแบบ Keyless มาพร้อมกับระบบ Smart Entry พร้อม Immobilizer เบาะหนังสีน้ำตาลให้ความหรูหรา พร้อมระบบปรับไฟฟ้า8ทิศทางเฉพาะคนขับ พร้อมระบบดันหลัง Lumbar Support ในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับกุญแจอัจฉริยะ Keyless พร้อมปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ ระบบ Advanced Safety เรามีทั้ง DSC ช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว TCS ควบคุมการลื่นไถล HLA ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และ ABSM ช่วยเตือนมุมอับสายตา และระบบ iStop ที่ช่วยติดและดับเครื่องยนต์ขณะจอดติดไฟแดง มี Cruise Control มาให้ แต่ว่ายังเป็นแบบธรรมดานะครับ ยังไม่ Adaptive พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงได้ หน้าจอ TFT ขนาด 4.2 นิ้ว เครื่องเสียงขนาด 9 นิ้วพร้อม Navigator รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แอร์ดิจิตอลระบบออโต้แยกอิสระซ้ายขวาแบบ Dual Zone เกียร์ออโต้ 6 สปีด พร้อมระบบ Manual Mode สามารถเลือกเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยตัวเอง ระบบ HDC ช่วยควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ช่องเก็บของขนาดใหญ่จำนวน 2 จุด วัสดุบุนุ่มสีน้ำตาลแบบ Soft Touch ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง พร้อมช่องจ่ายไฟ USB ลำโพง 8 ตำแหน่ง พร้อม Live Surround ที่วางแขน พร้อมที่วางแก้วน้ำจำนวน 2 ใบ เซ็นเซอร์กะระยะถอยหลัง 4 จุด ระบบ RCTA ช่วยเตือนเมื่อถอยออกจากช่องจอด มีกล้องมองหลังมาให้ แต่ยังไม่ถึงขั้นกล้องมองภาพรอบคันนะครับ ไฟท้ายออกแบบใหม่ แต่ว่าไฟท้าย ไฟเบรก ไฟเลี้ยว และไฟถอยยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะครับ
ต่อไปก็จะมาทดลองขับกันนะ ไม่ได้ใช้เสียงหรอก เพราะว่าจะไปพากเอาทีหลัง ตอนนี้เราก็จะสวนกับBT
50ตัวแรก
50 ตัวแรกนะครับ เป็น ตำนานเลยนะฮะตำนานมากเลย สังเกตว่าตอนนี้ถนนจากขรุขระนะครับ ได้สัมผัสเลย กล้องอาจจะนิ่งนิดนึงนะครับ แต่ว่า รถมันก็นิ่งจริงๆแหละนะครับชื่นชม ได้รับเกียรติจากท่านทนายหนึ่งนะครับ อะไรนะทนายแบกกล้องนะฮะ เอาทนาย ไม่ถึงขั้นแบกนะครับ ถ้า full option นี้ได้แบกแน่นอนนะครับ ขาตั้งอะไรมีครบหมดเลยนะครับ อัตราเร่งเป็นไงบ้างท่าน
ตอนนี้เพิ่งขึ้นเกียร์2ก็ถือว่าขึ้นเร็วพอสมควร
โอ้ กดเป็นมานะครับเนี่ยหลังติดเบาะเลย
feeling ใช้ได้ครับ เกียร์4อยู่ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยที่ยังเหลืออีกเยอะเมื่อกี้เฉดขึ้นไปรอบไม่เยอะ
ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป กรุณากดติดตามเพื่อรับข้อมูลข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ